สวนสัตว์สยอง กลับมาเอาชีวิตรอดกันต่อ วันนี้เราต้องเอาชีวิตรอดกับเจ้ากอริลลาที่มันกลายพันธุ์แต่มันไม่ง่าย เพราะเราก็เริ่มป่วย หรือว่าเราจะกลายร่างเหมือนสัตว์ ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะคะ
ขนมที่ทำให้เราทะเลาะกันตลอดหมึกกรุบ
แย่งกินกันตลอดเลย ซื้อมาแทบจะไม่ได้กินหมดแล้ว ยิ่งกินอ่ะก็ยิ่งเพลิน
มีสองรสสีส้มรสดั้งเดิมเผ็ดน้อยสีแดงจะเป็นรสเผ็ดไฟลุกได้รสหม่าล่าเผ็ดสะใจบอกเลยถูกใจสายกินขนมหน้าคอมอย่างเรา เล่นไปด้วยกินไปด้วยโอ้ย อย่างเพลินนะครับทุกคนตอนนี้หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยไปตามกันอร่อยมาก
ไปแล้ว
นั่นอีกแล้ว
แล้วครับ
อ้วกอีกแล้ว
อะไรมันออกมาเรากินอะไรไปแล้ว
เฮ้ยดูมือเราดิ
เริ่มหนักแล้วนะ
ใช่เหมือนจะกลายพันธุ์ด้วยเลยอะ อุ้ยคือมือเรามีตุ่มๆแล้วอะ
เรารักษาตัวเองได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเราโดนน่าจะโดนพวกเชื้ออะไรเงี้ยจากไอ้จิงโจ้นะใช่ปะ
มันเอาเข้าเครื่องนี้ป่ะ
ค่อย
หุย เนี่ย
มันยังมีชีวิตอยู่เลย
อ๋อช่องซ้ายคืออึช่องขวาคือไอ้พวกปรสิตเหรอ้
โอ ยร้ายกาจนะเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว
มันร้ายมากอะ
ใส่เข้าไป โอเคครับทุกคน
ใจเย็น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 
ปิดตัวก่อนโลกละโลกละ
ใจเย็นไปไหนอะ
กลับปะ กลับก่อนผมว่า
ใช่ใช่ใช่ผมคิดอย่างนั้น
ก่อนที่เราจะไปดูสัตว์อื่นน่ะว่ามันเป็นยังไงเราจะต้องเตรียมอาหารไปด้วยหรือเปล่า เขาบอกมีเนื้อมาใหม่
เนื้อไหนอีกอะ
ไม่รู้อ่ะ
อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย
ผู้ชายเหรอรอบเนี้ย
ใครอ่ะ
เราจะช่วยเขาว่าอุ้ยแต่เขาดูเขาแบบ
เฮ้ยเหมือนเขาไม่รอดแล้วปะวะ
ยังไงครับ
เฮ้ย
<laughs> อยากรู้เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นเขาตื่นแล้วนี่ แล้วเขาทุบอยู่เอาไงดี
อย่า
ยิงยาสลบไหม
ยังไงดี
คุณครับ คุณใจเย็นก่อนนะนี่เขาทุบอันนี้ออกมาที่เก็บขวานอะ
It's okay.
ใจเย็น ใจเย็น ครับ
I won't touch you. I'm the night zookeeper, Paul Connolly.
ผมคือคุณพอลคอน เนลลี่นะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ที่
And you?
Sarah Watkins, investigative
นี่
ซาร่าวิก กิ้ง
journalist for Pine Valley. Thanks for saving me.
เขาอยู่ ที่
Too bad I can't return the favor.
ไพเวลลี่
That's okay. I'm fine.
โอเค
เขาบอกเขาคนที่ช่วยฉันนะ
You're the night zookeeper, which means you're a guinea pig. They gave you an injection and induced some parasite.
ฮะ
What? How do you know?
คุณรู้ได้ยัง ไงเหมือนว่าเขารู้
Sorry, bro.
เรื่องนี้ในนี้ได้ยังไงเกี่ยว
Journalists don't reveal their sources.
กับ
Ma'am, you're locked up with who knows who, who knows where.
ร่างกาย
เหมือนเขาเป็นนักข่าว
In the morning, people who wanted to kill you will come.
นะ
Doesn't that bother you at all?
I'll deal with it when I find my scoop. Right now, the main thing is to open this damn lock.
โอเค ช่วยเขาบอกให้ช่วยมาเปิดประตูล็อกบ้าๆนี้ซะ มันเปิดไม่ได้อยู่แล้วนี่อันเนี้ย มือฉันมันไม่ผ่านอ่ะ เข้าใจไหม
เฮ้ยอันนู้นเปิดได้นะตัวล็อกเกอร์นะ
เฮ้ยตู้ล็อกเกอร์ เปิดได้เหรอรหัสอะไรวะโอ้โห
โหย
ดูแขนดิ ชัดเลย
หนักนะน่ะ
สงสัยอยู่ไม่ถึงเช้าแน่เลย เฮ้ยมันมีเครื่องนี้ว่ะ
เฮ้ยนี่ซีเจ
นี่ไง ใส่เข้าไป CJ Summer Experiment
Experiment
การทดสอบสำหรับยา Don't Work เกี่ยวกับอะไรอ่ะ เขาบอกการทดสอบเกี่ยวกับยาอะไรไม่รู้อ่ะทุกคน
เกี่ยวกับ สารเสพติด
หรอ
ดร็อก
นี่คืออะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
มันเหมือนเป็นปรสิตนี่หว่า
เฮ้ย ลืมบอกนะเขาโดนทดลองอะ
Floppy disk เฮ้ยแล้วไอ้คนนั้นน่ะ เราเอาไงอ่ะกัปตัน
เราช่วยเขาอีกคนหนึ่งไหม
แต่เขา
<laughs> อยากรู้ว่าจะไม่
ช่วยยังไงอ่ะ ไม่มีให้ช่วยแล้วว่ะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวขอเอาอันนี้ไปเก็บก่อน
เราต้องทำจริงๆเหรอเนี่ย
มัน
นี่เราต้องทำจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่มีให้มันไม่มีให้ช่วยอ่ะ
ไม่ใช่ดิ
เราอาจจะต้องบดเนื้อจริงๆว่ะทุกคน
โอ้ย
อ่ะ บดครับ โอ้ย แล้วเราเอาโอ้โหก้อนเนื้อ
แล้วตัวนั้นมันเห็นไหม
ไม่เห็นหรอกไม่ได้ยินหรอกอยู่ข้างใน โอ้โหได้หลายก้อนเลย แล้วเราจะเอาเนื้อไปเลี้ยงตัวอะไรอ่ะ ใช่ปะ เราเลี้ยงตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เราเหลือไอ้ตรงกอริลล่าอีกที่หนึ่งใช่ไหม
โอ้ยเย่เย่
ตรงกอริลล่าที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะครับทุกคน ไป เอ้า เขาบอกว่า
The Bio
ไบโอเหมือนมันมีอะไรติดอยู่ข้างในอ่ะ
ในนี้ปะในนี้นี่อันนี้พออันนี้
ทำความสะอาด นี่เปล่า
เออจริงด้วย
โอเค
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
มันคือมืออ่ะ
มาได้ไงอ่ะ
เฮ้ย มือมีรอยสักรูปงูด้วย เฮ้ย
แปลกนะ
อ๋อนี่เปล่า
อ๋อเออ
โอเคอยู่เฉย พี่มาแล้วน้อง ต้องเอามือมาสแกนหน่อยทุกคน แล้วมือใครก็ไม่รู้อ่ะ
Wait, is this a human hand?
นี่มันมือ มนุษย์นี่นาไป
Where did you get it?
Right where you almost ended up.
เอามาจาก ไหน
Somehow I feel like... Well, never mind.
โอเค
Try to use it on a scanner.
เขาบอกให้เอามาสแกน
That's what I was planning to do.
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแล้วฉันจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยถูก
เปิดได้ว่ะ
Cool. Let's go see where these maniacs conduct their experiments.
โอเคเขาบอกเราลองเข้าไปกัน
Let's go เปิด อุ้ยมันเป็นห้องลับใต้บันไดอีกเหรอไปก่อนเลยลูกพี่เชิญ
เชิญครับ
ครับ
I'm not sure I want to go in.
<laughs> ผู้ หญิงไปก่อน
I just want to get through this night and go back to my family.
เชิญ ก่อนเลย คุณรู้ไหมผมเจออะไรมา บ้าง
Are you out of your
เออ
แต่ละอย่างที่ผมเจออ่ะ
mind? There's a parasite in you.
แต่ละมือ แต่ละเด๋อะ
You'll mutate soon.
โอ้ยนี่มันเรื่อง
Do you think anyone will let you out of here?
บ้าอะไรกันครับเนี่ย
แต่เขามีพละกำลัง
Anyway, it's up to you, but if I close this door, I won't let you
เยอะอยู่นะ
ประตูงอเลย
in.
มันบุบเข้าไปเลยอะ
โอเค
คือเราจะตามเข้าไปนะ
ตามไปดิ
เดินก็ช้านะ เฮ้ยใครอะ
เฮ้ย
พิกเจอร์
ไอ้ลุงไง
เฮ้ย
ลุงอ่ะ
จบปริญญาโทมาเหรอเนี่ย
Disgusting face.
นี่คือพวกเกียรติบัตรที่
A
เขาบอกน่ารังเกียจ
เขาได้มา
pyromaniac who lacks a personal life.
เฮ้ยมัน
That's Doc,
น่าจะทำการ ทดลองอะไรที่
my daytime shift colleague.
มันแบบไม่ดีแน่เลย
For a daytime zookeeper, your doc has too many scientific
ทำให้สัตว์แบบกลายพันธุ์อะ ทดลอง กับพวกสัตว์อะ
เขาบอกว่าไอเนี่ย
degrees.
มันโรคจิตมัน
I bet he's the head honcho here.
แบบ มันไม่ดีอ่ะมันไม่ใช่คนดีอ่ะ
โอเคไม่บอกก็รู้แล้วล่ะตอนเนี้ย โอเคห้องน้ำ
โหย
อันนี้มีโทรศัพท์ว่ะ
เฮ้ย
Oh, my cell. Battery for one call.
ลิลลี่
Damn. I need to call my wife urgently.
เมียโทรมา 15 สายไม่ได้รับกลับ
Don't call. Let's find something
ผม
ไปบ้าน
substantial, and
ว่า
ตุยแน่
then we can call the police.
CJ โดนแน่ผมว่า
เดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นรูป
รูปอะไรครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาตอนนี้เขามีข้อเสนอว่าจะโทรกลับหาเมียหรือจะ
หรือจะอะไร
ไปคุยกับเขาก่อน ค่อยโทรก็ได้มั้ง
เขาโทรก็ได้
โอเค
Fantastic. There's a computer, but no data.
เนี่ย
เออ
ชัดเลย
โอ้คนนี้คือ CJ นะ
ทุกคน เมื่อกี้คือมือของ CJ
อุ้ยเมียแจ่มด้วย
เมียขาวหัวทองว่าไง
สวัสดีครับ
คุย
Floppy disk?
นี่ฉันได้ floppy disk ของ
Where'd you get that?
I found it in one of the lockers.
CJ มาเพื่อน นายลอง เช็คดูนะ
Well, of course. Here's the password.
ไม่รู้รหัสอีก
Damn! You're not a hacker by any chance, are you?
โถเอ้ยแล้วแก ไม่ใช่แฮกเกอร์เห รอ
Not even close. I can guess the password only if I know who came up with it.
โอ้ ย ถ้าไม่มี รหัสก็ไม่สามารถเปิดได้
Damn.
กูจะไปหารหัสจากไหน
Then we're at a dead end.
เราโทรวะล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว
What is this?
Time to deal with another mutant.
Fuck.
ไม่ใช่มันจะโผล่เข้ามาข้างในหรือเปล่า
Let's still call the cops. At least they'll get us out of here.
I'll think about it.
เฮ้ย
เราจะขึ้นไปไหมหรือเราจะรอ
ไม่รู้ว่ะ
ให้เราลองคุยกันไหม
โทรศัพท์
แล้วเราโทรไอเนี่ย ข้างแบบไอ้นั่นอะ
นี่เหรอ
นั่นอะใช้ได้ปะ กดดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมคิด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ use ถ้ากด use มันจะเป็นยังไงอะ
ผมลองขึ้นไปดูข้างบนก่อน
มันจะฉีก อย่างนะจ๊ะ
เฮ้ย อะไรวะ
แล้วเสียงอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ดิ เฮ้ยเราเอามือเปิดนี่ได้ปะวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่มือเราอะ มือคนอื่นอะ มือไอซีเจไปไหนวะ
ยังไปนะ อาจจะยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า ทำไมนี้ปิดอ่ะ
เราเข็นรถเข็นมาแล้วไง
อ๋อ
ถ้าเราขึ้นไปดูกอริลลาได้เลยปะวะ
เฮ้ยเราจะไปเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
จริงดิ อ่ะจริงดิ
เฮ้ยไปได้ ไป ระหว่างนี้ให้เขาค้นหาข้อมูลไปก่อน ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงหรือยัง โอเค
บรรยากาศไม่น่าไว้วางใจ
เดี๋ยวก่อนเอาของลง ขอเตรียมกับข้าวก่อน
ทำอาหาร
กอริลล่าใช่ไหม
นี่แหละ
มัน herbal โอเค เตรียมมาพร้อมอยู่ เขาใช้แค่เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่ง
1.0 เหรอ ถ้ามัน 6 ก็ 6 ส่วน 1 2 3 4 5เอาแค่นี้พอ โอเค 1 ส่วน ได้ไหม เราตัดไปได้ 1.5 โอเคได้อยู่
โอเคได้เหรอ
อันต่อไป เขาใช้อะไร 2.5 นี่อ่ะ ลองดู 2.8 อ่ะ ใกล้เคียงว่ะ
โอเค accept ไป
มันก็โอเคอยู่นะ
โอเคโอเค โอเค
โอเค
เอาออกเลย
ไป
กลับไป
ป้อนอาหารกอริลลาก่อน
มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่รู้ผม
หรือว่าเราทำอะไรในทีเดียวเลยไหม
ใช่ผม
พวกยาอะไรเนี่ย
คิดเหมือนผมแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามันป่วยเป็นโรคอะไรไง
โอเคโอเค
ใช่ไหม
ใช่
โอเค ไป ไปครับทุกคน ตอนนี้มา
อย่าพึ่ง เอาจริงเหรอ
นี่ขนาดยังไม่เปิดเลยนะ เก็บยาก่อน ทุกคนเอาไง นี่ขนาดเรายัง
จิงโจ้ว่าหนักแล้ว
อุ้ย
แล้วไอ้กอริลลาเนี่ยมันเหมือนคนนะทุกคน เอาจริงเหรอ
ลองดู
พ่อ เอาจริงเหรอ
มันอาจจะทะเลาะกันเองก็ได้ โอเค ตอนนี้เรากำลังมีเด็กเตอร์ เปปเปอร์ ทอ
โอ้ทอ
แล้วก็เชฟ ไปดูดิ 4 ตัว
อย่านะ
อุ้ย อุ้ย ตัวยังใหญ่ เด็กเตอร์ เชฟ เฮ้ย อะไร เฮ้ย โอ้ มันทะเลาะกันเอง
ทอกันเออ
เอาอุ้ย ตบกันแล้ว เฮ้ยใจเย็น
อย่า
ใจเย็น
ครับ
เอา แล้วก็หันหลัง
โอ
อยู่ดีก็หันหลัง โอเค เตรียมอาหาร มันน่าจะหิวทุกคน เพราะฉะนั้น
เคโอเคโอเค
อาหารกอริลล่า ไม่ใช่ อันนี้วางไว้ โอเค อาหารกอริลล่า โอเค มาแล้ว มาแล้ว มาเลย
ทุกคนสวัสดีครับทุกคน
เร็ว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  เอาทะเลาะกันอีก
เรารีบมาทุกคน
โอ้ย ทะเลาะกันอีกแล้ว
ทำการทะเลาะกัน
เดี๋ยว อ้วกแบบนี้เหมือนเคยเจอที่จิงโจ้เลย
<laughs> ทอเนี่ยแหละ ทอเนี่ยแหละ
โอ้โหเดินเหมือนคนเลย ดูดิ
ก็มันเหมือนคนนะ
โอ้โห นั่งกิน อย่างกับนั่งกินหมูกระทะเลยท่านั่งอ่ะ เหมือนเดะเลย
<laughs> จริง ดีไม่นั่งขัดสมาธิเลยแหละ
โอเค เดี๋ยวผมเตรียมของอย่างอื่นก่อนนะ ไม่ใช่
วางถุงเงินขอรับ
โอเค ที่สแกนใช่ไหม เวลามันนั่งมันต้องสแกน โอเค นี่แหละนี่แหละโอเค
ได้เลย
ปักเข้าให้ อีกตัวนึงอะ อยู่ไกลเกินเหรอ
ทำไมอันนั้นสองตัวได้ทีเดียวโกตูด
อยู่เฉยก่อน
เพิ่งเคยเห็นตูดกอริลลา
อยู่เฉยอยู่เฉย
อี
ไม่ทัน
โอ้ย
โอเค
โอ้ย โอ้ว้าว
กินปุ๊บอ้วกปั๊บเลยป่ะเนี่ย โอเคได้
อยากเห็นตอนมัน
อยากเห็นอื้อกอริลล่าไหม
<laughs> อยากรู้ว่าตอนมันออกมามันเป็นยังไงอะ
อันนี้เช็คแล้วโอเค
อีกกี่ตัว
เหลืออีก 4ตัว เฮ้ยมันเดินเรียงแถวเหมือนเข้าห้องเรียนเลย ขอตรวจเช็คก่อน
โหท่านนะเอ้ยเหมือนคนจัดอะ
ฮะ อันนี้คือโอ้โห ดูท่านอนดิ ทอ เกาตูดด้วย มีเกาตูดด้วยเหรอ
ปวดดีไหม
ผมจะลองรูปเขาดูนะ
หน้าแปลกๆนะเพื่อน
อุ้ย <laughs> ทำไม หนูเหมือนแบบ
เดี๋ยวนะ
อะไร เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้นี่มีแผลว่ะทุกคน โอเค
เลือดจัด
โอ้โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ มีผมไม่อยากมีปัญหากับพวกกอริลล่ามากที่สุดเลยเพราะมันแรงเยอะนะ งั้นเดี๋ยวโอเคอันนี้วางไว้ แล้วก็ ตรวจเลือดเหรอ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทะเลาะกันอีกแล้ว
อย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องชายโอเค
โอเค ตรวจเสียงเลยโอเค
เด็กเตอร์ทออยู่ทอ
ไปไหนวะโหไอ้นี่ยืนอกผายไหล่ผึ่ง
สง่างามมาก โอ้ย
ผมต้องวิ่งตามกอริลล่าเหรอเนี่ย
โอเคทอ
ทอปกติ
เปเปอร์
ไปไหนไปไหน อันนี้คือของเล่นมันเหรอ โอเค
โอเค เปเปอร์นี่เราไป เขาเหรอ
นี่ไงอึมาแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวผมขอเก็บเลือดก่อนได้ไหม อ๋อมีอันนี้ไม่ใช่ที่เก็บเลือดนี่หว่า อุ้ยตบกันแล้วตบกันแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะโดนลูกหลงไหมวะ
นึกถึงคอง vs กอริลลาเลยเอ้ยกอซิลล่าเลย
อันนี้เราตรวจเลือดได้ไหมเลยปะ โอ้โห
อ้าว
โอ้โห
ทำไมมันอารมณ์แรงกันจังอะ
นั่นดิ
ไอทอนี่มันทะเลาะไปกับทุกตัวเลยนะไอทอเนี่ย
โอ้โหเดินเลยแล้วเดินเชิดด้วย
เอ้าทะเลาะเสร็จแล้วก็เดิน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีตัวนอนไหมล่ะ เราจะได้จิ้ม
เอ้ยมันกำลังเดิน ฉีดเลย
ฉีดได้ไหมฉีดได้ไหม
โอ้โห
โอ้โหหลังมันก็ไอ้นี่ว่ะ หลังมันก็ไม่ธรรมดาว่ะ
เดินดิ่งๆเลย
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนตอนนี้ นี่นี่นี่
ทำไมอ่ะ
นี่แหละ
โหกระโดดมาเลย
กระโดดเลย
โหสง่างามมาก
นอนให้เสียบ มันจะไม่ทุบเราใช่ไหมคือมันไม่เจ็บหรอกผมคิดว่า
ชิลมาก ชิลเกินไปนะผม
ไม่ผมว่าเราอาจจะต้องใช้ ยาสลบว่ะ โอเคไหนนะยาอะไรนะคุณจำได้ไหม
ยาอันแรกอะ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ กี่อันสี่อันสองสาม สี่เสร็จแล้วจบ
เผื่อไว้เลย
ห้า
5 อันเผื่อไว้ เผื่อฉุกเฉิน อ่ะโอเค5 อันละ ไป เราต้องใช้นี้เปล่าวะ ใช้ปะ เผื่อใช้ไหม
เออโอเค
เพราะว่าเผื่อ ตรวจนู่นตรวจนี่เจาะลงเจาะเลือดอีก
อ๋อใช่ใช่
วุ่น
วุ่นวาย ฮึบอ๋อ
มา
หวังว่ามันจะไม่ไกลอะไรเนาะ
ยังหรอกใจเย็นพี่มาเร็วอยู่
โหยเปปเปอร์ ไม่ออกด้วยเปปเปอร์อะ
มา ดื้อนัก
ไม่อยากจะคิดสภาพกายร่างเลย
ใคร ไอ้ทอนี่ตรวจยังวะ อยู่เฉย
โดนตัวไหนอะ
ใครโดน ใครโดนสองตัวเนี้ยใครโดน
ถ้าเชฟโดนน่ะคือไม่ได้นะเพราะมันซ้ำนะ
นี่เปล่า
ดู
โดนไหมเด็กเตอร์ป่ะ นอนป่ะวะ ตามเด็กเตอร์ก่อนแล้วกันนะถ้างั้นอ่ะ คิดว่ามันน่า
อ๋อดีแล้วดีแล้ว อันนี้ไง
นี่หาที่นอนแล้วนอนแล้วเสร็จ จิ้มเลย
ไม่ใช่รูปนะเฮ้ย
จิ้มตอนนอนเนี่ยไม่ลูก
เธอ
จิ้มตอนนอนเนี่ยแหละ
เข้านิ้วโป้งอ้าเลย
โอเค
ดูมีเลือดตัวไหนแล้วบ้าง พ่อดูดิ
ได้ไอเชฟไงเชฟกับตัวอะไรอะเด็กเตอร์
เด็กเตอร์
เปปเปอร์นี่ยัง
เอาเปเปอร์เลย เอาทองก่อนไหม
มันไวว่ะอันนี้แหละเปปเปอร์
ไม่โดนอ่ะ
โดนหรือเปล่า
ไม่โดน
ไม่ได้ใส่กระสุน
โอ้
โอเค ขอโทษขอโทษ
เมื่อกี้จะเอาที่ดูตรูดเลย อุ้ย
นี่แหละเข้าแก้วอุ้ยหลับเลยหลับเลย
โอ้ ย
ปืนไอ้นี่แรงจัดหลับเลย
เกือบหลับ
นี่เจาะหัวกะโหลก โอเคตอนนี้หลับไป2ละอันไหนตัวไหนที่มันฮู้ฮู้ฮู้อยู่วะ
เหลือตัวไหน ทอวะเออนั่นแหละ
ไอ้นี่เหรอ
ใช่หมดทอนั่นแหละ
ไอ้ทอ มา
ทุกอย่างดีแต่อารมณ์ไม่ดีอ่ะติดอยู่อย่างเดียวแหละ
มันติดขี้วีนไง
โอใจเย็น
ขี้โมโหไงไม่มีใครเขาทะเลาะด้วยแล้วเนี่ย
ไม่แน่
นี่ไง
โดน
มันไปนอนรวมกันหรือเปล่า
แล้วทำไมทุกคนต้อง
อ่ะ
เข้ามุม
หาที่เหรอ
<laughs>
หาเหลี่ยมอยู่เหรอ
หาเหลี่ยมนอนหาเหลี่ยมนอน
โอเค
อารมณ์ดีสักทีนะเนี่ย
มา เงียบสงบทุกคน
<laughs> นอนแบบ
เอาแขนหนุนหัวด้วย
<laughs>
โอเคตอนนี้ผมว่าน่าจะได้ครบแล้วป่ะ
ไหนดูดิ
เนี่ยเด็กเตอร์ทอเชฟอ่ะ
อ๋อครบละ
โอเคเราเอาเลือดไปใส่ตรงนู้นก่อน แล้วก็อะไรก็ โอเคเลือดไปใส่แล้วเราจะได้วิเคราะห์ โอเคใส่ตรงนี้ เลือดที่ได้มา เอาไปตรวจครับ
ครบแล้วใช่ไหม
มาเช็คกันครับ
โอเค
มา
เออ
โอ้ตัวเปเปอร์มั้ง
เราเอาออกอะ
ใช่ป่ะ
เราเอาออกอะเราเอากดอันนี้กับอึแล้วก็อึแล้วก็อึ ใช่
อ่ะ
อ่ะน่าจะนี่แหละ
R
allergy
allergy นี่เหรอนี่
เกี่ยวกับ reaction
breathing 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 breathing
difficult โอเค
อ่ะจำไว้ก่อน breathing อันไหนที่มัน โอเคงั้นเอานั้นไปลองยิงก่อนแล้วกันมันป่วยกี่ตัววะ
เก็บก่อนนะเก็บก่อนนะ
มันป่วย
ปล่อยตัวเดียวปล่อยตัวเดียว โอเคเราได้อันนี้
มา อ่ะ
นี่ไงจริงด้วย
เออ
โอเค
โอเครีโหลดกระสุนก่อน
เข้าไปบิด อย่ากลายพันธุ์กันเด้อ
ตัวอะไรวะเมื่อกี้ที่มันเหลืออยู่
มันจะขึ้นอยู่มั้งคิดว่า
โอ้
เปปเปอร์นี่แหละอันนี้ยิงเลยเปล่า โหหนีด้วย
โหเหมือนรู้ว่ะ มา
ยิง เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ว้าย
เฮ้ย เฮ้ยใครกลายร่างอ่ะ
เอาแล้ว
เดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะ
ตัวอะไร อยู่ไหนแล้ววะ แป๊บนึงนะ
พ่อระวังนะพ่อ
เฮ้ยผมไม่มียาด้วย
นี่ไง lethal injection อยู่
ใช้ได้ปะ
มีอยู่2 อันคิดว่าใช้ได้แต่ไม่รู้อยู่ไหน
ไหนอะ โอ้ย
เล่นมันพ่ออุ้ยไม่โดน
โอ้ยไม่โดน
พ่อเอายาก่อนไหม พ่อโดนแล้วพ่อระวัง
ไหนวะ
ระวังระวังพ่อระวัง
หาก่อน เฮ้ย
คิดว่ามันต้องอยู่บนอ่ะ ระวังระวังระวังขวา
ไม่ผมกลัวสัตว์ตายไง ข้างบนข้างบนข้างบน ผมจะลงมาแล้ว
ยิงพ่อยิง
เออ
สวยพ่อกลับไปทำยาพ่อไม่มียาแล้วนะ ระวังพ่อพ่อระวังพ่อระวังพ่อไม่มียาแล้ว
เฮ้ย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 มันเข้ามาได้ปะวะ อุ้ยดี
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้โอเค
เออปิดประตูก่อน
ระวังระวังมันทำร้ายสัตว์ตัวอื่นนะ
โอเครีบเลยถ้างั้นอะ
คิดว่ามันคงทำไปแล้วล่ะ
ไป อ๋อนี่เฮ้ยเมื่อกี้ยาถูกนะ
ใช่มัน infection อะไรสักอย่างหนึ่ง
โอเค
ที่มันจะแจ้งเตือนไว้ใหญ่ๆ
เร็วเร็ว เร็ว อุ้ยวิ่งมาติดอะไรอีกด่วนเลยครับ
อันสองวะ
lethal injection เลยปึ๊บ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 นี่ป่ะ
ระวังนะ ใช่ใช่อันนั้นอะสองอันสอง
เผื่อเลยเผื่อเลยเผื่อเลย
เอาเผื่อเลย สามอีกอันหนึ่งไหมโอเคโอเค
สี่เลยโอเคอย่าลืมหยิบอย่าลืมหยิบกลัวอย่างเดียววิ่งไปไม่มีกระสุน1
อย่าลืมเก็บ
2 3 3 4โอเคครับ
ไป
มา
reload กันไหม
พร้อมนะ
พร้อม
ช่วยกันดูนะ เปิดประตู มา ดีๆทุกคนยังมีชีวิตอยู่นะหวังว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่นะผมไม่อยากสูญเสียใครไป
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อระวัง ยิงพ่อสวยครับ reload พ่อ reload เลย
แหกปากรอเลยเฮ้ยไฟดับด้วยกัปตัน
พ่อระวังนั่นพ่อยิงเลยพ่อเล่น
ไปไหนแล้ววะ
ยิงพ่อยิงพ่อยิงพ่อยิงได้พ่อยิง
ขึ้นข้างบนเหรอ อุ้ย
มองไม่ค่อยดีเลยยิงสวย
ตายไหม
ตาย
reload ก่อนโอเค
เรียบร้อย
อุ้ย
ตัวนี้มันชื่ออะไรอ่ะ น่าสงสารมันนะเนี่ย
โอ้ย เนี่ยมันมีปรสิตเหมือนกันเลยเฮ้ยเฮ้ย
มันเอาปรสิตมาจาก
เฮ้ย มันตายยังวะ อุ้ยตูดแดงเลย
เฮ้ยมันตูดเหมือนคนเลยอะ
ตูดถลอกเลยอะ
ถลายตูดเลย
โอเคเดี๋ยวเอาทุกคนรอดชีวิตปลอดภัยใช่ไหมเด็กเตอร์เปเปอร์
เด็กเตอร์เปเปอร์ทอมันโดน
เฮ้ยไอ้ทอมันดูปกติด้วยนะ ใช่ป่ะ
แต่ไอทอมันอารมณ์ไม่ดีใช่แต่คืออาการมันปกติทุกอย่าง
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเอาเครื่องดูดมาก่อน
โอเค
โอเคขอบใจมาก congratulation โอ้โห
ไหนก็แท็บดิก็แท็บดิ
โอเค
Rescue โอเค
ช่วยได้ละ ตอนนี้เดี๋ยวต้องไปดูดอันนั้นก่อน
ดูดอะไร ใครมันโทรมา
ใครโทรมาวะ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนทุกคน โอเค เหมือนมันรู้ได้ไงเราอยู่นี่ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
Night Zookeeper, Paul Connolly.
ไลน์แมนพูดครับ
<laughs> ไม่ใช่
Hey, Paul, this is Mrs. Summers. Did you find anything?
อ๋อลินดาโทรมา
พี่นาคือใครอ่ะ
Miss Summers,
ไม่รู้
I'm afraid I couldn't find out anything
เอา
ไอ้นั่นหรือเปล่าผู้หญิงอะ
about your husband. I just know that something strange is
อ๋อ แฟนเขาเหรอ
ไม่รู้ใคร
happening here. And perhaps your husband didn't tell you much.
โอ้ย น่ะ
In any case, he's definitely not here. That's all I know.
What? Paul, what do you mean?
พอวอเกอร์
พอคุณหมายความว่ายัง
I'm sorry, ma'am, but I can't tell you more.
ไง sorry นะขอโทษด้วยนะ
I
ฉันไม่สามารถบอกได้ในตอน
don't have the right.
นี้
I'm sorry.
ผมเสียใจ
มันจะดีกว่าที่คุณเอาไป
Better for you to go to sleep.
ไป
เข้า
Your husband will
นอนซะ
นอน ไป
อัน
probably be back in the morning,
the
and you're worrying for nothing.
bad the bad the bad
I apologize again,
อุ้ยดู
เออ
Miss Summers.
อันนี้ดิ ยีราฟไฟ เห็นเปล่า
เท่เท่แต่เดี๋ยวนะ มีไพ่ด้วยแอบเล่นไพ่อะเนี่ย
เนี่ยดูยีราฟไฟเลย
โคตร
โอเค ผมจะต้องไปเอาเครื่องดูดก่อน
โอเค
เอาอีกแล้วทุกคน
เอาอีกแล้วทุกคนผมว่าเนี่ยหนักแล้วผมคิดว่ามือเราอะ
โอ้โห สารพัดตุ่ม คนน่าจะป่วยหนักแล้วตอนเนี้ย
หนักเลย
ผมเอาอะไรนะที่ดูดเหรอ
ที่ดูดไหน
ที่ ดูดไปดูดปรสิตก่อน
อ๋อโอเค
ไป
ดูดปรสิตแล้วก็ดูดอือด้วยเพราะว่า
มีอื้อด้วยเหรอ
เอ้ยหรือว่าเราเก็บแล้ว
ผมน่าจะดูดหมดแล้วล่ะ ไป
อย่าลืมดูภารกิจด้วยนะ
โอเคครับเปิด มา ไหนอยู่ไหน ไม่ใช่มันเข้าร่างตัวอื่นไปอีกนะ หุ้ยนี่มันยังไม่ตายนี่หว่า
จริงเหรอ
ใช่ปรสิตเมื่อกี้มันเหมือนมันเด้งอยู่นะ เหมือนมันแบบมันดิ้นบุบวับบุบวับอะ โอเค ปิดไป
แล้วเราต้องไปหาไอ้ คนที่จะหาข้อมูลอยู่
โอเค ปรสิต ใส่เข้าไป
เสียบเข้าไปครับ
หมับเขาให้
หมู
บิด
นั่นมันยังแบบ อย่างนี้อยู่เลยอะ
ยังดิ้นอยู่ โอเค ไปครับขึ้นรถ
โหแล้วคิดดูนะถ้าสมมุติมันเข้าตัวอื่นได้อีกอะ
นั่นน่ะดิ
นรกเลยอะอันนั้นอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับเลย อ๋อนี่ยังไม่ได้เก็บรีบไปหน่อย ผวาไปแล้วเจอกอริลล่า
<laughs>
ไปครับ
เราขึ้นไป
สับเข้าไป
มือเราไม่น่าจะไหวนะคะตอนนี้
กลับบ้าน
กลับบ้านไปก่อนฮะ
โอเคกลับบ้านครับ แล้วเราต้องไปดูพวกเพนกวินดูพวกยีราฟอะไรเปล่าไม่รู้มันเป็นยังไงบ้างวะ
เออถ้าเพนกวินโดนยีราฟโดนนะ
เออเราไม่ได้ไปดูเลยอะ ไปไหม จะลองไปดูไหม
แล้วเรา
ลองไปดูไหมล่ะ
จะไปเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าสมมติมันเป็นขึ้นมา
คนเดี๋ยวผมแวะไปดู ยีราฟก่อนแป๊บนึง
โอเคไปดูยีราฟนะ
ปกติไหม เฮ้ย ไปไม่ได้ว่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ไม่นะ
อุ้ยอาการหนักแล้วเราอะสลบไปเลย เฮ้ย
เฮ้ยเราโดนแล้ว
เรากลายร่างแล้ว
เฮ้ย
เอ้า
ว้าว
สวบ
เรียบร้อยครับ โดนแล้วเหรอ
โอ้ จบพอรักษาซาร่า คืออะไรอะแต่ว่าก็ทำกลายร่างไปแล้ว
ใช่
ก็คือกินไอ้ลุงนั่นไปทุกคน
อย่างน้อย
เฮ้ย ปลดล็อกโซน
มาลาย
ม้าลายว่ะ
มีอยากดูฮิปโป
เฮ้ย นี่อีก
มูสกับกวางมูส
กวางมูด
เฮ้ยหมูเด้งหมูเด้ง
ฮิปโป
<laughs> มีหมูเด้ง
ช้าง
ช้าง ถ้าโอ้โหถ้าฮิปโป กลายร่างอ่ะ